กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอกันทรลักษ์ มาที่บ้านลุงดิด หรือว่านานิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าจะพามาเบิ่ง ตัวเลขที่กบเผือกครับผม ซึ่งงวดก่อนอย่างนานิดเองเพิ่นก็เห็นได้ครับท่านผู้ชม ที่เพิ่นฝันว่าเกี่ยวกับที่ว่า เพิ่นขอนำกบเผือกแล้วปรากฏว่าเพิ่นไปนอนฝัน ได้374สุยแค่แต้มเดียวครับท่านผู้ชมสุยแค่แต้มเดียวเนาะ374ถ้าเป็น372นี่3ตัวตรงๆเลยฉะนั้นมื้อนี้พอเที่ยงก็จะพาท่านผู้ชมมาส่องเบิ่งก่อนที่ ใกล้ๆหวยจะออกพอเที่ยงจะมานำอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าเปลี่ยนแปลงจังไดหรือว่าจะหามาติดตามกับนานิดว่าความฝันนานิดเป็นจังไดแน่ที่ขอนำกบเผือกตัวนี้เนาะครับเนาะไปครับไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ โอ้เบิ่ง
แต่ว่าหนูเห็นเป็นเลข7เด้อค่ะ
เขียนไว้ซื่อๆก่อนถ่ายเดี๋ยวมัน
แม่นค่ะเลข7หลายกว่า
วิ่งนะเลขวิ่ง
ตัวจุดนี้แม่นบ่ไอ้มินไอ้สี่เบิ่งจักหน่อยอย่าไปต้องถือเบิ่งเด้อ โอ้นั่นบ่
หลักนะผมวิ่งเป็นเขาเอิ้นเป็น
โอ้นั่นนี่เพิ่นเห็นเป็นเลข3เด้อครับท่านผู้ชมว่า3กับ7เนาะ
วันนี้ผมเป็นเก่า
แต่หนูคิดว่าจังได๋งวดนี้7ก็ยังอยู่
แม่นบ่
7 7บ่ทิ้ง
นั่นแอดมินไอว่า7ยังอยู่เด้อครับท่านผู้ชมแอดมินไอว่าเห็นเป็นเลข7ว่าซั่นอันนี้ว่าบ่7กับ3อันนี้ว่า
แม่น72
บ่งวดนั้นก็ฟังอยู่ก็เว้าอยู่แต่ว่าก็คิดพอแต่ว่า7กับ1ตัวเดียวกัน คนนั้นก็ว่าเอาแล้วก็บอกอยู่เดี๋ยวว่า2กับ5บัดหาตัวเดียวกัน
ขอเบิ่งช่องทองได้บ่คะ
ได้เพราะแห้งแล้วนะแต่หากเราเฝ้า
เพิ่นใส่เบิ่งบ่
เดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่งต้องให้อันนี้จับต้องให้อันนี้จับ เบิ่งอันนี้จับเด้อครับท่านผู้ชมจังสิได้สามารถเบิ่งได้ มันแห้งกว่าเนาะ
มันเปื้อนดิน
เปื้อนดินเนี่ยบ่ค่อยเห็น นะคะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
มันใส่กระมัง
<laughs>
โน้
ได้เป็นพอเท่า
อันนี้ก็บอกเลขดีได้
ว่า บอกหวยหน่อยนะลูก เดี๋ยวจะรองเท้าผ้าใบสวยๆมาฝาก
คนนี่ ก็ถือเลขแค่3งวด นอกนั้นถือพ่อเพิ่นก็เฉียดรางวัลที่1ตอนทอง
นี่ครับ ผู้คนเห็นตัวไหนก็อยู่นี่ โอ้ยมาบอกสู่ฟังเนี่ย
2 4แล้วยังว่าเอียงก็เลขลักบ่คะเลขวิ่งบ่
น้อยๆนี่ก็เพิ่นเขียนเลขใส่กระดาษให้จับก็
บ่
ถือผู้ใด
บ่ เดี๋ยวมางวดหน้าก็จะรองเท้าผ้าใบมาให้มีเห็นแล้วคนใส่
มองนี่เลขอะไร
รองเท้าผ้าใบได้
ตัวนี้บ่ค่อยออก
ไม่ได้เห็นหรอ
เด่น9กับ1งวดนี้
เทลงโหลดบ่ได้บ่ผมว่าเทลงบ่นั้นอาจจะนี่อยู่
นี่
เอ้า
อีกแล้ว นะคะผม
เอาไหมเด่นยังคะ
บอกผมเด่น9กับ1
เด่น9กับ1
ทุกงวด
แดงก็ได้
อยากจับแห้งนะ
แม่นอยู่
ออกทั้งสองหลักเลย
ซื่อๆลูก
ก็จะดีเนี่ยจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คันมาเบิ่งมุมนี่เดี๋ยวพอเที่ยงพามาเบิ่งมุมนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฮะ
เนี่ย
ข้างบนแม่นบ่
แม่น
งวดที่ผ่านมาเป็น 0กับ
เขาให้ถึงแล้ว ดวงจะเข้าบ่ให้ซื้อหันเข้า
เนาะแมนแมน
คันผมว่าคันเบิ่งกัน
เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
แต่บ่แม่นเจนหาสิมาลอยออกงวดนี้บ่
จักเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ใช่เบิ่ง
เดี๋ยวให้นันนี่จับเบิ่งให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อเฮาได้เบิ่งทองเพราะว่านันนี่เพิ่นเคยคอยสัมผัสเพิ่นจะค่อยๆสัมผัส
บ่ได้จับเพิ่นดนตั้งแต่ยายป่วย
โอ้ บ่ค่อยได้จับเพิ่นบ่
แม่นลุง
ผมยังนำเบิ่ง
ซื้อลุงหยังก่อนคะ
เอานั่นดินั่นๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวใจเย็นๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ใจเย็น
บ่ไก่เพิ่นเลยตั้งแต่งานศพยาย
ๆโอ้ก็เลยเพิ่นเลยบ่ค่อยคุ้นมือ
มีแต่เพิ่นพุ่นเห็นให้เหงื่อ เปลี่ยนน้ำมา
อยู่ให้เบิ่งจักหน่อยเนี่ยเห็นว่าก็ได้เนาะให้ได้ให้โชคให้ลาภ
แต่ว่าในบ่อเห็นตัวสีดำๆสองตัว
มันดังออกมันบ่
แบบดำๆเลยนะคะ บ่แม่นว่าสีดังออกเหรอ
เลขไหนเอาไปเบิ่งอยู่ไสนี่จ้าลง
กระดำซะน้อย
นี่เนาะค่ะ
อยู่สวงอยู่สวงอยู่สวงเนาะ อยู่สวง
ดำแล้ว
ตอนมาถ่ายใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมเพิ่นสีขาวเบิดเลยเด้ เพิ่นบ่มีหม่องดำแม้แต่น้อยเลยเด้อค่ะ แต่ว่าพอมางวดนี้เริ่มดำขึ้นดำขึ้นนะคะ
เพิ่นสิคือหน้าแล้วว่าบ่ดำอีกจังค่อยด่างให้เด็ก
โอ้ไหบันไทย
แม่นบ่เพราะว่าเพิ่นเริ่มดำแล้ว
แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็บอกเกือบถึง3ตัวได้ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา พอเพิ่นบอก374ถ้าลงมาอีก2แต้มเท่านั้นครับท่านผู้ชม3ตัวตรงๆเลยนะนิดก็ได้
372
เท่านั้นแล้วเราต้องถาฟังเบิ่งตอนที่นานิดเพิ่น
แม่นค่ะ
วันพระเนาะนานิดสิขออีกว่าวันพระนี่
374
พระอังคารบ่เพราะว่าหนูบ่เคยขอพระพฤหัสมื้อนั้นพฤหัส
โอ้ ถึงว่ามัน
นี่แหละเพิ่นบอกว่าวันพระอังคาร แห้งนี่ก็เลยเสื้อตามเพิ่น
โอ้
ตามหน้า
เนี่ยเฮ็ดจังได๋ให้มันสิถืออังคารอยู่บ่บัดนี้พระหนา
เอ้าก็วันที่21น่ะพระใหญ่น่ะ
21นี่มันก็ถือวันพฤหัสคือเก่า
วันพฤหัส
ก็นั่นแหละ ก็ออกพรรษาไง
อังพระนาพอดีมันถือบ่วันอังคาร
ง่ายให้เบิ่งดีค่ะ
เออบัดนี้ให้ความร่วมมือดีๆครับท่านผู้ชม
คือก็ไอ้นิดนะ
แม่นเพิ่นจะคอยจับคอยบ่ายนะครับท่านผู้ชม
บ่ได้ไกล
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองเนาะครับเนาะ
ก็ลองส่องมาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเห็นแตกต่างก็ได้นะคะ แต่ว่าจากที่ขาที่แนมเบิ่งในตอนแรกนะคะ สายตาของแอดมินเห็นเป็น7กับ3นะคะ
โอ้ยไอ้มินไอเห็น7กับ3อาจจะเป็น73หรือว่า37จังซี่บ่
เป็นหยัง
แต่ว่าเห็นอยู่หม่องหนึ่งแฮะมุมปากหรือมุมตาหรือว่าเห็นเป็นเลข5
เอาเด็กดูเห็นเป็นอะไรเด็ก
เห็นซ้ำนี้เลย
แต่ก็บ่ได้ตามเด็กเก่าได้หนาเพิ่นก็ว่าจะหนู
อาจจะเป็น735ก็ได้
เพราะว่าเพิ่นขอเลขอันลูก
735
สาวหนูนะงวดก่อนที่สิออก72อะเพิ่นว่าเลขออกตัวใดมันไปตบทะเบียนรถเพิ่น
เอา
มันกำลังมาออก
นี่ครับท่านผู้ชมส่วนที่มีตัวเลขเนาะมันจะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ให้ไล่อยู่ตรงนี้ ครับ ส่วนทองที่บ่เทื่องให้นันนี่ปีนให้เบิ่งนี่บ่เห็นหยังครับท่านผู้ชม มันจะอยู่ตรงนี้แหละครับเบิ่งเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเนาะ ว่าเห็นเป็นตัวใดครับผม แต่ว่าไอ้มินไอว่าเห็นหยังเกาะ
เห็นเป็น7กับ3
7กับ3แต่ว่าพ่อเบิ่งจุดดำๆใหญ่ๆทั้งหน้าเลข7นี่คือจังเลข4ได้เบิ่งไกลๆจังซี่แหม
บ่
เออเบิ่งไกลๆจังซี่แม่นอันตัวนั้นล่ะคือเลข4
แต่ว่าหนูเบิ่งมุมนี่มองที่ว่าเลข3เห็นเป็นเลข5เนี่ย
โอ้นี่บ่
เออ
เออเป็น3เป็น5ได้เนาะ
เนี่ยนะคะ ตรงนี้เลย
เป็น3หรือเป็น5ได้ครับตรงนี้เนาะ
แต่ที่เด่นนี่7เนาะ
แม่นบ่
แม่น
เอาถามนานิดเอานานิดที่เห็นนี่เห็นตัวใดแน่
เนี่ยหนูเห็นแค่ตัวนี้
7ตัวเดียวนี่บ่
หนูว่ามันเป็น7
อืม
แต่หันมาสิคือ3
อ๋อ
ถามนั่นล่ะจำ
ก็บ่แน่ได้อาจจะขึ้นอีกแต้มหนึงเท่านั้นได้ครับท่านผู้ชม
แนมจากตั้งดากเพิ่นมันเป็น7เนาะเพิ่นเอียงมันสีเป็น3น้องเฟซเห็นตัวใดลูก
อาจจะ
หน่อยตาดีเลย
น้องเฟซเห็นตัวใด
เออ เห็นตัวไหนลูกเห็นตัวไหน
เห็นเลขหยัง
เออ
ฮะ เห็นเลขหยังเกาะ
บอกเลขบ่เคยถือ
ไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมพุ่น
ไปแล้วนะคะ
พุ่นครับไปแล้วเอาไปแต่เพียงซ้ำนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขก็ยังพอเที่ยง
เขา
นั่น เพิ่นเมื่อยเพิ่นเอาไปไว้ซะนะนิดดิตวน ไปไว้ซะ
ตัวเพิ่นนะคะ
แต่ละคนเอาออกมา
นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขที่เห็นกันอยู่ในกบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นานิดนี่จะเห็นเลข7ตัวเดียวนานิดเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวเดียวครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งเป็นเจ้าของกบเผือก แต่ว่าแอดมินไอว่าเห็น เลข3เลข7วางเลข3นี่บางครั้งเบิ่งคือยังเป็นเลข5แม่นบ่ปะน้อย ครับฉะนั้นแล้วก็แอดมินไอตีให้เป็น3เป็น735ครับผม แต่ว่าวิ่งเลขวิ่ง ที่มีเลขวิ่งให้ของลุงขวัญนี่ก็คือ เป็นเจ้าของกบเผือกครับผมเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาละ3-4งวดเพิ่นอยากเอาได้อยากมาแบ่งปันเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มักเลขวิ่งเลขเมื่อย ครับผมก็เอาไว้พิจารณาเบิ่งได้ครับก็คือ9กับ1หรือว่าท่านใด เสื้อนานิดว่านานิดเห็นเลข7ตัวเดียวแต่พันมีครูก็ลองเอา9กับ1ไปจับใส่เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะหรือจะมักเลขของ แอดมินไอก็คือ735 ครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกันท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับให้แค่เป็นแนวทาง ครับผมเพราะว่า
เอาไปให้ยาย
เป็นหยังจังมานี่อย่างนั้นนิดเองกะเลข3ตัวงวดที่ผ่านมากะผิดแค่2แต้มอันนี้บอกว่า374แต่ว่าเลขออก372
เที่ยวอีกเลย
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ
อ้ายยังย้านอยู่ใด
ให้ออกพรรษาก่อน โอเคเข้าใจแล้วบัดนี้
แต่ผมก็เฮ็ดได้กบ ภาษาซื่อ
โอ้แสดงว่ากบนี่ต้องรอออกพรรษาอีกเด้อครับท่านผู้ชมอีกงวดหนึ่งเพราะว่าลุงดีดนี่ก็บ่แม่นธรรมดาครับผมแต่ก่อนเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์เคยไปหาตัวเลขคือกันเนาะ ต้องรอออกพรรษาอีกบ่กี่มื้อครับแต่ว่าภายในงวดนี่แหละครับ พอวัน21นี่ก็เป็นวันออกพรรษาแล้ว ก็หวังว่าพอเที่ยงเดินทางมางวดหน้าคงจะได้ ลุงดีดอาจจะให้ตัวเลขเด็ดๆแก่ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ เบิ่งครับเข้าไปดีทางใน มีตัวเดียวได้ครับเบิดนี้ บ่แม่นว่ามีหลายได้ครับ เบิ่งเอาครับบ่มีเด้ กบหลายแต่ว่าก็บ่ได้มีคือ เพิ่นมีตัวเดียวเพิ่น